สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐรัตน์ นุ้ยภัย วันนี้จะมานำเสนอเรื่องศาสนาสิกข์ ประวัติความเป็นมา ศาสนานี้เกิดขึ้นเพราะต้องการจะรวบรวมอิสลามกับฮินดู แต่ไม่สำเร็จจึงเกิดศาสนาที่สามเกิดขึ้น คือศาสนาซิกข์ เนื่องจากสมัยนั้นศาสนาอิสลามมีอำนาจในอินเดีย เกิดต่อสู้ล้มตายกันไปทั่ว ผู้เป็นปฐมศาสดาของศาสนานี้ เกิดความสลดใจเป็นอย่างมาก จึงทำการที่จะประสานความร้าวฉานระหว่างพวกฮินดูกับพวกมุสลิม ประวัติของศาสดา ศาสดาของศาสนาสิกข์คือคุรุนานะ เป็นผู้ให้กำเนิดศาสนา มีชีวิตอยู่ระหว่างปี พ.ศ. 2012 ถึง 2081 คุรุนานะมีนิสัยนิยมศาสนา นิยมแต่งเพลงสรรเสริญพระเจ้า วันหนึ่งเดินเข้าไปในป่าเห็นพระเจ้า หลังจากกลับบ้านได้สละทรัพย์สินให้คนยากจน ท่านเป็นชาวฮินดูแต่ได้อาจารย์เป็นชาวมุสลิม คุรุนานะนุ่งห่มแบบพราหมณ์แต่ก็ไม่ได้สั่งสอนศิษย์ให้ใช้ชีวิตแบบพราหมณ์ แต่สั่งสอนให้ใช้ชีวิตในทางศีลธรรม ท่านคงอยู่กับบุตรและภรรยาช่วงบั้นปลายชีวิต และเสียชีวิตเมื่อ พ.ศ. 2482 ด้วยอายุ 71 ปีที่ริมแม่น้ำราวี คัมภีร์ของศาสนาสิกข์ คัมภีร์ของศาสนาสิกข์เรียกว่า ครันธสาหิบ แปลว่าพระคัมภีร์ คัมภีร์แบ่งออกเป็นสองส่วน 1. อาทิคันธะ คุรุอรชรเป็นผู้รวบรวม 2. ทสมคันธะ คุรุโควินสิงห์เป็นผู้รวบรวม ธรรมคำสอนของศาสนาสิกข์ หลักคำสอนทั่วไปของศาสนาสิกข์ 1. ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า 2. ภราดรภาพระหว่างมนุษยชาติ 3. ความรักพระเจ้าและคุรุของตน 4. การพัฒนาบุคคลให้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า พิธีกรรมของศาสนาสิกข์ พิธีกรรมที่ชาวคริสต์ทุกคนต้องทำเพื่อเป็นชาวคริสต์ที่สมบูรณ์ คือพิธีปาหุน ซึ่งเป็นพิธีล้างบาปและปฏิบัติตามกอทั้งห้าคือ 1. เกศหมายถึงการไว้ผมยาวโดยไม่ตัดเลย 2. กังขาหมายถึงการมีหวีขนาดเล็กประจำตัว 3. กระฉาหมายถึงการนุ่งกางเกงในเป็นประจำ 4. กราหมายถึงการมีกำไลมือที่ทำด้วยเหล็ก 5. กิริปานหมายถึงการมีบาปติดตัวอยู่เป็นประจำ ผู้ที่ได้ผ่านพิธีล้างบาปแล้วจะได้นามว่าสิงห์ นิกายของศาสนาสิกข์ นิกายแบ่งออกเป็นสองนิกาย 1. นิกายนานะปันธิ แปลว่าผู้ปฏิบัติตามทางของท่านคุรุนานะ ผู้นับถือนิกายนี้จะไม่เข้าพิธีปาหุนหรือล้างบาป และไม่รับกอทั้งห้าประการ 2. นิกายนิริมเล บางแห่งเรียกนิกายนี้ว่านิกายขานสา หรือนิกายสิงห์ ผู้นับถือนิกายนี้จะดำรงตามคำสอนของท่านคุรุโควินสิงห์ โดยเฉพาะเรื่องการชำระล้างบาปในเมื่อเข้ารับกอทั้งห้าแล้วใช้นามสิงห์ต่อท้ายได้ ศาสนสถานของศาสนาซิกข์ ศาสนสถานของศาสนาซิกข์เรียกว่า คุรุทวารา หรือคนไทยบางคนเรียกว่า โบสถ์ซิกข์ วัดซิกข์ โดยมีส่วนรวมอยู่ที่วิหารทองคำ ฮิริมันทิวราสาฮิบ หรือสุวรรณวิหาร ตั้งอยู่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์ของอมฤตสา ในแคว้นปัญจาบทางตอนเหนือของประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นที่ตั้งโดยคุรุรามศาสตร์ คุรุศาสตร์องค์ที่สาม